ประเด็นนี้น่าสงสัยนะครับถ้าเกิดว่าฟังมุมมองในมุมของตำรวจชั้นผู้ใหญ่อย่างผู้การแต้ม
ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าการมัดมือมัดเท้าผู้ชายเนี่ยร่างใหญ่แบบนี้ทำคนเดียวไม่ได้ฮะ ด้วยประสบการณ์ของตำรวจบอกว่าต้องมีคนช่วยมากกว่า2คนขึ้นไปด้วยซ้ำ
เนี่ยแหละ อันนี้ก็คือตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนผ่านการทำคดีมาหลายคดีก็มองออกอ่ะ
ใช่ แล้วทีนี้มันสอดรับกับเรื่องของหลักฐานในคดีด้วยคุณผู้ชมครับอย่างเชือกที่ใช้มัดในใหม่เขาบอกว่ามี
ถูก
DNA มากกว่ากิจกับใหม่
เอาล่ะ มีคนมาเกี่ยวข้องอีกด้วย
ใช่มันต้องมีฮะมันต้องมีแต่ทีนี้จะเป็นใครคือข้อมูลนี้มาจากเพจดาว8แฉกด้วยนะครับที่โพสต์เกี่ยวกับพฤติการโหดของช่างกิจบอกว่าวันนั้นที่ก่อเหตุก็คือกิจไปเปิดประตูด้านหลังฝั่งซ้ายแล้วยิงใหม่เข้าที่กลางหัวเลย1นัด
ค่ะ อืม
ซึ่งไอตอนที่ยิงเนี่ย ถูกมัดมือมัดเท้านอนอยู่ที่พื้นรถด้านหลัง
อืม
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องหลักฐานในคดีครับปรากฏว่ามีการพิสูจน์ DNA บนเชือกที่ใช้มัดมือมัดเท้าของนายใหม่เขาเจอ DNA ช่างกิจใช่ละต้องเจอ DNA ของนายใหม่ใช่ละเพราะเขาคือผู้เสียชีวิตแต่มันมี
ค่ะ
DNA ของคนอื่นอยู่ด้วย
เนี่ยแหละ
เรื่องนี้ท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับผู้การแต้มบอกว่านั่นไงผมบอกแล้วไม่ได้ก่อเหตุคนเดียวหรอก ถึงแม้ว่าช่างกิจจะบอกว่าวันนั้นลงจากรถกันหมดผู้ต้องหาคนอื่นก็บอกว่าลงจากรถกันหมดกิจเป็นคนขับรถไปคนเดียวใหม่นั่งข้างหลัง ไม่มีใครจับมัดเชือกทั้งนั้นแต่ผู้การแต้มบอกมันต้องมี
อืม
ถ้าถามผู้การแต้มนักข่าวเราถามบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่ายิงก่อน
อืม
ตายเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมามัดมือมัดเท้าผู้การแต้มบอกไม่ได้โดยพฤติกรรมทั่วไปมันต้องมัดก่อนเพราะถ้าเกิดว่ากิจอยู่กับใหม่แบบตัวต่อตัว ใหม่ไม่น่าจะยอมให้กิจมัดง่ายๆแน่ๆ
นั่นน่ะสิ และอีกอย่างนึงคือกิจก็สู้ใหม่ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ เพราะตัวแหมไซส์ก็ผิดกัน
ใช่เพราะฉะนั้นตอนมัดมือต้องมีคนอยู่ด้วยแน่นอนต้องช่วยกันท่านใช้คำนี้เลยว่าคนเดียวมันมัดไม่ได้ต้องมี2คนขึ้นไป
ค่ะ
ฟังเสียงท่านหน่อยครับ
ผมถามว่า คุณจะยิง ก่อนแล้วมามัดเป็นได้ไหม ก็แสดงต้องมัดก่อนแล้วยิงใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเขาอยู่ตัวต่อตัวอีกคนจะยอมให้มัดไหม มันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นตอนมัดมันต้องมีคนอยู่จากคนหนึ่งหรือสองคนต้องอยู่ ต้องช่วยกัน คนเดียวมันไม่ได้ถ้าสองคนเป็นมัดได้เอาปืนจี้เอามัด หรือไม่จี้ยืนควบคุมอยู่มัด อย่างนี้เป็นไปได้ดังนั้นผมเชื่อว่าการมัดคนนี้ต้องมีคนร่วมกระทำความผิด ต้องอย่างน้อยสองคน งั้นทำไม่ได้หรอกเขาไม่ยอมหรอก ใช่ไหมนี่เอาแค่หลักธรรมชาติ แค่นั้นเอง
เอาแค่หลักธรรมชาติมองว่าเป็นอย่างนั้น แล้วก็ประสบการณ์ของท่านก็ทราบกันอยู่ว่าไม่ใช่น้อยนะฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันทีมข่าวพูดคุยกับช่างนนท์ครับช่างนนท์เป็นเพื่อนของช่างกิจนะครับช่างนนท์เองเขายืนยันบอกว่าตัวเขาเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าในครั้งนี้ แล้วเขาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจด้วยการพาเราไปที่คาแคร์ฮะเป็นคาแคร์อยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการบอกพี่นักข่าวดูเลยหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี่คุณนัทลงพื้นที่ไป
ค่ะ
26 มกราคมที่มีการอุ้มฆ่าใหม่อ่ะผมเอารถลูกค้ามาล้างที่คาแคร์ช่วง4 ทุ่ม แล้วก็อยู่เฝ้ารถลูกค้าจนเสร็จตอน 4 ทุ่มครึ่ง มีภาพจากกล้องวงจรปิดหมดนี่ฮะภาพนี้ ไม่ได้ไปซ้อมไม่ได้ไปอุ้มใครไม่ได้ไปร่วมวางแผนอะไรกับใครด้วย หลังจากเสร็จสรรพจากการล้างรถลูกค้า 4 ทุ่มครึ่งผมก็ขับรถกลับอู่ แล้วก็ไปเจอช่างกิจแต่ก็แยกย้ายกันไป ทีนี้ทีมข่าวเลยถามช่างนนท์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเชือกต้องสงสัยนะครับเชือกสีแดงๆที่อยู่ในบ้านของช่างกิจเนี่ยช่างนนท์บอกว่าในฐานะที่ผมเป็นช่างนะเอารถไปซ่อมแล้วก็เข้าๆออกๆบ้านช่างกิจบ่อยๆเชือกมันมีหลายแบบอะพี่
อืม
เชือกของช่างมันก็มีหลายแบบแต่เชือกส่วนใหญ่ที่ใช้งานกันมันจะเก่าๆหน่อยแต่ว่าเชือกที่เจอที่ศพเนี่ยมันเป็นเส้นดุมใหม่
อ่า
ซึ่งช่างนนท์บอกว่ามันก็ไม่น่าแปลกใจหรอกเพราะเชือกลักษณะแบบนี้มันมีขายทั่วไป มันอาจจะซื้อกันมาใหม่ก็ได้แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมว่าผมไม่เคยเห็นนะทั้งก่อนทั้งหลังเกิดเหตุ เตรียมการหรือไม่ไม่รู้แต่มันก็เป็นไปได้ ส่วนกรณีกล้องวงจรปิดที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอู่ของช่างกิจเนี่ยมันมีประเด็นก็คือว่ากล้องมันบันทึกภาพเมื่อวันที่ 27 มกราคมเห็นช่างนนท์ครับช่างนนท์เดินไปที่หน้าร้าน แล้วทีนี้ก็ไปถามไปหาข้อมูลกันว่านนท์เข้าไปทำอะไรเขาบอกเขาไปเลือกซื้อเลือกหาสกอตเทป ถามว่าจะเอาไปทำอะไรช่างนนท์บอกว่าจะเอาไปขูดคัสซีรถ แต่วันนั้นพอเข้าไปหาที่ชั้นเนี่ย มันไม่มีเทปที่ต้องการใช้ก็เลยออกมา ไม่ได้ซื้อ ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันมีภาพของช่างกิจกับพรด้วยเขามาหาเทปเหมือนกันฮะ
อ่า ค่ะ
มาหาสกอตเทปเหมือนกัน แล้วก็เจอปัญหาเดียวกันว่าไม่มีสกอตเทปประเภทที่พวกเขาต้องการน่ะ
อืม
ก็เลยพากันกลับออกไป
อื
หลายๆคนก็ดูบอกว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะตกลงนนท์รู้เห็นกับเขาด้วยหรือเปล่า
ม ค่ะ
ก็เลยมีการชี้แจงจากช่างนนท์บอกเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยนะครับการไปหาสกอตเทปที่ร้านในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันและอาจจะไปหาเทปประเภทเดียวกันหรือเปล่าอาจจะเป็นความบังเอิญ
เนี่ยแหละค่ะเห็นว่าเจ้าหน้าที่นะคะก็คงจะต้องไปสอบช่างกิจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าต้องคลายปมสงสัยทั้งเรื่องมือถือของใหม่ก็ยังหาไม่เจอปืนที่ใช้ในการยิงก็ยังหาไม่เจอแล้วยังเจอพิรุธของพรอีกด้วยนะคะให้การวกไปวนมายืนยันศพทั้งที่มีผ้าคลุมอะไรแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่ามันยังคาใจนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ แปลก